แต่ปรากฏว่าคือพอมันมีไฟอ่ะมันก็มีควันไง
อ่า
และยิ่งตอนนี้ฤดูหนาวที่เขาใหญ่เนี่ยมีไฟมีควันเดือดคุกรุ่นไปหมดเลยก็พอๆกันที่บ้านเรากทมบ้านเรา
อ่า
แปลกมากเลย ตอนสมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ดารานักร้องนักแสดงเซเลบอินฟลูคนดังเบื้องหน้าเบื้องหลังลุกขึ้นมาด่าพลเอกประยุทธ์กันเป็นทิวแถวเลย บอกว่าเนี่ยจะตายกันหมดแล้ว
ลูกเต้าไปโรงเรียนไม่ได้เลยจมูกมีเลือดไหลออก
เออเลือดจะเออจะตายกันหมดแล้วเพราะฝุ่นเนี่ยไม่รู้จักแก้ปัญหา
อืม
พอเอาโดรนขึ้นไปเป่านะแล้วลงมาล้างนะก็ด่าอีกว่าโง่ป่ะเนี่ยทำอะไรแบบนี้ทำอะไรโง่โง่
อ่า อ่าทำอะไรก็ผิดหมดอ่ะ
แต่พอทักษิณพูดเรื่องเอาโดรนขึ้นไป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 แก้ไขปัญหาฝุ่นไม่มีใครพูด
อ่า
ปีนี้ฝุ่นไม่มีใครด่าชัชชาติเลยไม่มีใครพูดเลยว่ากูกำลังจะตายแล้วเพราะฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า
อืม
ไม่มีใครพูดเลยว่าต้นเหตุมันมาจากไหน การก่อสร้างมันเสร็จสิ้นไปเยอะแล้วนะตอนพลเอกประยุทธ์เนี่ยเพราะการก่อสร้าง
อืม
แล้วก็เพราะว่าท่อไอเสีย
อืม
เพราะสิ่งแวดล้อมต่างๆนานามากมายไม่ฟังกูจะด่าอย่างเดียวเลยเพราะรัฐประหารนะ
อ่า
จะด่าอย่างเดียวเลยพอปีนี้ฝุ่นเยอะมากไม่มีใครด่าสักคนหนึ่งหน้าไม่อาย ต้องเรียกตัวเองว่าคนหน้าไม่อายพวกดาราทั้งหลายที่เป็นเยี่ยงเป็นอย่างกับลูกหลานเราเนี่ยคนหน้าไม่อาย วันนี้เนี่ยนะคะมีรายงานฝุ่นเนี่ยในกทมเนี่ยนะคะตั้งแต่เช้าเนี่ยคุณภาพระดับตั้งแต่เช้าเนี่ยสีแดงเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพนะคะพอตกสายมาก็สีส้มก็มีผลกระทบต่อคุณภาพต่อสุขภาพเหมือนกันนะคะ ฝุ่นมากที่สุดในกทมเนี่ยหนองแขมคลองสามวาภาษีเจริญตลิ่งชันธนบุรีค่ะ เนี่ยแหละค่ะสถานการณ์ฝุ่นแล้วก็ไม่มีคนในกทมออกมาพูดอะไรกับเรานะ ไม่มีใครออกมาบอกเลยนะว่าจะแก้ไขปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า
อ่า
ยังไงนะ แล้วไม่มีใครออกมาพูดเลย ไหนดาราคนรุ่นใหม่ทั้งหลายเนี่ยคนดังๆทั้งหลายที่ออกงานทุกวันทุกวันนี้ ด่ากันชิบหายด่าเป็นไฟเลย
หรือพอมีประชาธิปไตยแล้วฝุ่นก็ไม่มีปัญหาแล้ว
เลือกตั้งเนี่ยนะ
เออเลือกตั้งแล้วไง
หาเสียงเนี่ยนะ <laughs> เออ
จมูกดีแล้ว นะ เออเนี่ยวันก่อนนี่พี่ปองพูดมาเนี่ยใน Facebook ผมยังมีไอ้คนแชร์ ข่าวที่ดาราออกมาโวยวายเรื่องฝุ่นนะ
เออ
เขาก็ตั้งคำถามขึ้นมาเยอะแยะแล้วเออตกลงพอเป็นประชาธิปไตยแล้วเป็นไงอากาศดีขึ้นมาทันทีเลยแล้ว
เออเออเออพูดนี่เฮียพูดตรงพูดตรงพี่ปองพูดตรง
เออ เออ เออ
ไอ้พวกดาราเด็กๆพวกนี้โดยเฉพาะไอ้พวกผู้อำนวยการผู้กำกับ
อ่า
ไอ้พวกสั่งการอ่ะเอ้ยมึงแล้วมันขึ้นนะมันทำฟอนต์ไว้สักหกฟอนต์อ่ะ
อ่า
ฟอนต์หกฟอนต์อ่ะหกแบบแล้วมันก็ขึ้นกันใหญ่คือควายตั้งแต่ไปรับจากเขามาแล้วกูไม่ได้เป็นดารากูไม่ได้เป็นนักร้องกูไม่ได้ดังกูไม่ได้เงินเราก็รับงานเข้ามาเราก็โพสต์ขึ้นไปโพสต์ขึ้นไปโพสต์ขึ้นไปพอตอนนี้หายเงียบกริบไปหมด
อืม บางคนเนี่ยบอกว่าโพสตาเป็นผื่นนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยนะ
เออ หายใจออกมามีเลือดหายใจไม่ออก
เออ หรือเป็นกันตอนนี้ปอดแข็งแรงเพราะฝุ่นเข้าไปเยอะเลยไม่รู้สึกอะไรแล้ว
จิมไอ้พวกผอผู้กำกับเบื้องหน้าเบื้องหลังดารานักแสดงคนดังเซเลบอินฟลูพวกเนี้ยเฮี้ย พี่พูดตรงเลย
อืม
ไม่ได้ด่าเธอนะ อย่าไปยุ่งฉันนะ เออแต่ฉันเห็นว่าพวกเธอทำกันอย่างเงี้ย พอถึงตอนนี้ไม่เห็นออกมาเลยไง ฝุ่นนะเยอะแล้วนะ ออกมาดิ เออ ออกมาหน่อยดิ ออกมาพูดหน่อยดิผู้นำโง่เราจะตายกันหมดน่ะ พ่อผู้นำโง่เราจะตายกันชิบหายหมดน่ะออกมาหน่อยดิ เออ เราก็พูดตรงๆเลยนะเพราะว่าตอนนั้นปีนั้นน่ะมีเพื่อนเราอ่ะเพื่อนเราเขาทำงานอยู่วงการอุตสาหกรรมบันเทิงเขาบอกเราว่าเขาแม่งประชุมกันเลยนะบริษัทใหญ่
อืม
บอกเลยอ่าเราจะมีให้เธอนะเธอขึ้นไอจีอย่างนี้อย่างนี้นะเธอไปอย่างนี้นะทุกคนทำหมดเลยเว้ย
อืม
ดาราเสียงดังอะมีแฟนคลับไงแฟนคลับก็พากันด่ายาย
แฟนคลับก็ดาราตดก็หอมอ่า
เออแล้วถ้าใครไปต้านนะทัวร์ลงยับ
โดนทัวร์ลง
มาเด้ทัวร์มาเลยเข้ามาเลยแนวหน้าออนไลน์
คน คนดีๆ
YouTube น่ะมาเลย เดี๋ยวโดนเข้ามาเลย
เมื่อก่อนเนี่ยดาราดีๆพอแสดงจุดยืนตรงข้ามไปก็ถล่มเขา
เอ่อปีนี้เป็นไงหากินกันเพลินเลย
เปิดเลย
ฝุ่นไม่สนประชาธิปไตยไม่สน
อ่า
วันที่เป็นลงเลือกตั้งอ่ะฉันเห็นเลยนะบางคนอ่ะทาปากสีส้มหิ้วกระเป๋าสีส้มทาเล็บตีนสีส้มใส่หมวกสีส้มโถมันนึกว่าคนอย่างมันคิดว่าประชาชนโง่ไม่รู้ว่าอีพวกนี้ไปสนับสนุนพรรคส้มและเป็นไงรับผิดชอบอะไรบ้างไหมฮะคุณดาราทั้งหลายตอนนี้ก็หากินละลิกละลีกันใหญ่ฉันได้จดชื่อไว้หมดเลยนะเจอหน้าฉันไม่มองด้วยซ้ำและอย่าได้เชิญมาเลยนะเออไม่ต้องไปพูดกับมัน
อืม
อีกหน่อยมันก็ตกเราสิมีวันตกทำงานตั้งอายุยี่สิบเอ็ดยันหกสิบเอ็ดอะคิดดู สวยตลอดอมตะ เพราะฉันใช้นี่ <laughs> สวยอ่ะเออสวยที่ก็ชมตัวเองว่าสวยอ่ะเออไม่ต้องรอให้ใครชม ทำไมไฟไหม้เขาใหญ่มาเร็วไปป่ะเผาไล่ที่หรือเปล่าเดี๋ยวรอดูก่อนนะรอเขาดับก่อนแล้วเดี๋ยวเขาจะมารวบรวม ให้เธอฟังกันนะ เบอร์หนึ่งใส่รองเท้าส้มเลยเออสะพายกระเป๋าส้มงี้ ทาปากสีส้มอย่างเงี้ยก็เธออีเมียที่โดนเตะมันยังไปสักปากสีส้มเลย
อืม
ไม่รู้จักจำ ถูกเขาตบถูกเขาเตะถูกเขาทำสารพัดอีนี่ยังไม่รู้จักจำไม่รู้จักจดจักจำเลยว่าผัวมึงสารเลวผัวที่ไหนว่ามันเตะเมีย
เออ แล้วมาเทียบพูดเรื่องความเท่าเทียมทางเพศ
เออ อันนี้ก็เฮีย <laughs> จริงพูดจริง จะพูดเลย เอาละท่านผู้ชม ตามล่าหาแสงเหนือแบบสบายๆในประเทศรัสเซียแนวหน้าออนไลน์ World Express ร่วมกับ Around the World ชวนไปเที่ยวชมแสงเหนือในเมืองมูร์มันเหนือสุดของประเทศรัสเซียออกเดินทางจากกรุงเทพสู่มอสโกโดยสายการบินแอโรฟลอตเยี่ยมชมความยิ่งใหญ่ของมอสโกเมืองหลวงแห่งประเทศรัสเซียเช่นพระราชวังเครมลินจัตุรัสแดงวิหารเซนต์ซาเวียโดมสีทองที่ใหญ่ที่สุดในรัสเซียพักผ่อนแบบ สบายๆที่โรงแรมหรูระดับ ห้า ดาว ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นอาคารโรงแรมที่สวยที่สุดในโลก Radisson Collection Moscow เดินทางสู่เมืองมูร์มันเพื่อตามล่าหาแสงเหนือที่เมืองนี้คุณจะได้สนุกสนานกับกิจกรรมต่างๆที่หมู่บ้านชนเผ่าซามิและกิจกรรมฤดูหนาวสนุกสนานที่ Northern Light Park สนุกกับกิจกรรมนั่งเลื่อนลากโดยกวางเรนเดียร์ขี่ snowmobile ในลานหิมะถ่ายรูปกับสุนัขพันธุ์ไซบีเรียฮัสกี้เราจะพักกันที่เมืองมูร์มันถึงสามคืนมีโอกาสได้เห็นแสงเหนืออย่างเต็มที่ทริปนี้สนุกสนานสะดวกสบายออกเดินทางวันที่ หก ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อาหารอร่อยที่พักสบายตามสไตล์ Around the World ท่านละ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทสอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ และ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์